สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คนเหล่านี้ก็ มีความทุกข์นะครับ คนเหล่านี้ก็มีเกิดแก่เจ็บตาย บางครั้งก็ยังมีชีวิตอยู่ก็มีความทุกข์นะครับ เพราะว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จครับก็เช่นตัวอย่างครับ ผมมีความทุกข์มากนะครับ แล้วก็ขับรถ มาตามถนน ยโสธรสุวรรณภูมินะครับ เห็นสุนัขตัวหนึ่งนะครับ มันมีสามขานะครับ เพราะว่าอีกขาหนึ่งก็อาจจะโดนรถทับหรือว่า โดนอุบัติเหตุอะไรสักอย่างครับ ผมขับรถแล้วก็มองไปก็สะดุดตานะครับ ก็ถ่ายคลิปวิดีโอว่า ผมมีความทุกข์เหมือนกันเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะนะครับ ลงทุนอะไรก็ขาดทุนนะครับ มาเห็นหมาสามตัวแล้วก็สามารถดิ้นรนนะครับ เอาชีวิตจะรอดหรือว่าพยายามแม้จะ ขาไม่ครบนะครับ หรือว่าอวัยวะไม่ครบ บางส่วนนะครับ ก็ยังต้องดิ้นรน หากินนะครับครับ หากินไปเรื่อยนะครับ อืม ก็ ผมว่ามนุษย์หรือว่าคนเราก็ดีกว่าสุนัขนะครับ เพราะมีโอกาส ได้ ทำงานหรือว่าประสบความสำเร็จสักครั้งหนึ่งนะครับ บางครั้งเราก็ขาดทุนบ้างครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับ ผ่านมาอยู่ตรงปั๊มปตทนะครับ เข้าผ่านสุนัขก็ เห็นวิ่งมาจากทางเมืองยโสนะครับ มาหยุดอยู่ที่ แถวข้างปั๊มน้ำมันนะครับ ครับผมก็ถ่ายคลิปมานะครับ อืม ครับ ครับ ตอนนี้ก็เห็นนอนนะครับ หากิน หากินแล้วก็นอนนะครับ อืม รู้สึกว่า เห็นมัน ไม่ครบ สามสิบสองนะครับรู้สึกว่า แม้จะไม่ครบก็สามารถดิ้นรนเพื่อเอาชีวิต นะครับ อยู่รอดนะครับ หรือว่าต้องรักษา ตัวนะครับ อืม ครับ ขนาดคนเรามีครบสามสิบสองนะครับ มีการมีงานอยู่นะครับ บางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรคหนี้สินรุงรังบางครั้งบางคนก็คิดฆ่าตัวตาย บางคนก็ ทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายครอบครัวครับ มีหนี้มีสินนะ แต่มา เห็นสุนัขตัวนี้นะครับ มีสามขา มันก็ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิต ตัวเองให้อยู่ได้นะครับ หรือว่า คนเราก็รักชีวิตทุกคนนะครับ แม้จะว่าเป็นคนหรือสัตว์นะครับเนาะ เห็น ภาพนี้เข้าครับ ก็รู้สึก โอ้โหสงสารครับ เพราะว่า ทั้งสงสารตัวเองทั้งสงสารสุนัขว่าตัวเองก็ เหมือนลูกระเบิดลูก หนึ่งรอเวลาจะระเบิดนะครับก็พยายามดิ้นรนอยู่นะครับสักวันหนึ่งผมว่าต้องผ่านจุดนี้ไปได้นะครับเห็นสุนัขตัวนี้เข้านะครับก็ รู้สึกนะครับอืม แต่ว่าก็ มีกำลังใจนะครับเพราะว่าขนาดสุนัขยังมันขายังไม่ครบมันก็สามารถดิ้นรนได้นะครับคนเรา นี่ก็มีครบสามสิบสองนะครับการงานบางครั้งก็มีปัญหานะครับเรื่องการงานการเงินมีปัญหาจะต้องสู้ต่อไปนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ท่านที่ หมดกำลังใจหรือว่ากำลังมีความทุกข์เรื่องเงินเงินทองทองหรือว่า เรื่องทำมาหากินนะครับทุกคนต้องดิ้นรนต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านที่กำลังมีปัญหา เรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องปัญหาเรื่องธุรกิจนะครับเพราะว่า ทำธุรกิจอะไรก็ขาดทุนนะครับหรือว่าลงทุนอะไรก็ขาดทุนนะครับมันยังไม่ถึงจังหวะ โอกาสเรานะครับพี่น้องต้องต่อสู้ดิ้นรนต่อไปนะครับผมว่าสำหรับ คลิปนี้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีความทุกข์แบบกำลังท้อใจ ท้อ กับอุปสรรคที่ เกิดขึ้นนะครับนะครับเป็นคลิปสุนัขมีสามขานะครับนะครับสามารถดิ้นรนนะครับ คนเราก็มีครบทุกอย่างก็ต้องต่อสู้ต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่มีความทุกข์นะครับขอจบคลิปนี้ไว้นะครับขอบคุณและ ทุกท่านที่มารับชมนะครับ ใจกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ